ชื่นใจครับมื้อนี้ บรรยากาศบ่เป็นใจครับ แนมเห็นข้างหลังบ่นะ ฟ้าลายอยู่ ฝนตกครับ ไปไสบ่ได้ มันก็มีช่วงจังหวะที่ต้องออกไปข้างนอกอยู่เนาะ แต่ว่างานมันเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่างานมันเฮ็ดบ่เต็มที่นะ ไปไสบ่ได้ มันก็มีช่วงจังหวะที่ต้องออกไปข้างนอกอยู่เนาะ แต่ว่างานมันเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่างานมันเฮ็ดบ่เต็มที่นะ เฮ็ดกับมันลงทุนมาหลายแล้ว เฮาสิเซาบ่ได้เด้ เฮาต้องสู้ ดีใจกับคนที่ผ่านแล้วครับ แล้วก็ไปกับ เฮ็ดกับมันลงทุนมาหลายแล้ว เฮาสิเซาบ่ได้เด้ เฮาต้องสู้ ดีใจกับคนที่ผ่านแล้วครับ แล้วก็ไปกับ เอาให้คุ้มพี่น้อง พี่น้อง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ใส่บ่ได้ มันก็มีช่วงจังหวะที่ต้องออกไปข้างนอกอยู่เนาะ แต่ว่างานมันเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่างานมันเฮ็ดบ่เต็มที่นะ เห็ดมันออกกันเลย แต่ว่าทางผมอะ มันยังบ่ทันออกนะ บรรยากาศแบบนี้ ฝนตกแบบนี้ก็ ถ้างานบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดพอรำคาญ แต่ว่ามันตกบ่แฮง มันตกพอรินๆ ตกพอรำคาญ แม้มันตกแฮงๆ เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังทำครับ ที่ยังบ่ทันผ่าน นี่แหละ สไลด์ออกมาเลยครับ ฝนตกแฮงเนาะ ประมาณเห็ดมันน่าสิออกนะ ฝนก็ตกไปไสก็บ่ได้ ชื่นใจครับมื้อนี้ บรรยากาศบ่เป็นใจครับ แนมเห็นข้างหลังบ่นะ ฟ้าลายอยู่ ฝนตกครับ เฮ็ดกับมันลงทุนมาหลายแล้ว เฮาสิเซาบ่ได้เด้ เฮาต้องสู้ ดีใจกับคนที่ผ่านแล้วครับ แล้วก็ไปกับ ไปไสบ่ได้มื้อนี้ แต่ก็ว่าไปเลยว่า น่ากลัวอยู่เด้นะ เพราะว่าคนเป็นอยู่รอบตัว จะได้กันตัวสองเฮาเนาะ กำลังใจให้กับคนที่กำลังทำครับ ที่ยังบ่ทันผ่าน แล้วพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เอาให้คุ้มพี่น้อง นี่ไง สไลด์ออกมาเลย เห็ดมันออกกันเลย แต่ว่าทางผมอะ มันยังบ่ทันออกนะ ฝนก็ตกไปไสก็บ่ได้ กำลังใจให้กับคนที่กำลังทำครับ ที่ยังบ่ทันผ่าน นำๆ แบบฝากมาเลย อันนั้นผมมาเฮ็ดของอ้าย แต่บางพื้นที่ผมก็ว่า เลยว่า น่ากลัวอยู่เลยนะ เขาว่าคอนเทนต์อยู่รอบตัว จะได้ไปตัวสองเฮาเนาะ ไปไสบ่ได้ มันก็มีช่วงจังหวะที่ต้องออกไปข้างนอกอยู่เนาะ แต่ว่างานมันเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่างานมันเฮ็ดบ่เต็มที่นะ บรรยากาศแบบนี้ ฝนตกแบบนี้ก็ ถ้างานบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดพอรำคาญ เอาให้คุ้มพี่น้อง นี่ไง สไลด์ออกมาเลย ไปไสบ่ได้ มันก็มีช่วงจังหวะที่ต้องออกไปข้างนอกอยู่เนาะ แต่ว่างานมันเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่างานมันเฮ็ดบ่เต็มที่นะ มีแต่นอนแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ บ่นอนก็ไปหาเห็ดพุ้นแหละครับ คือมันสามันออก มีแต่นอนแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ บ่นอนก็ไปหาเห็ดพุ้นแหละครับ คือมันสามันออก แล้วพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ นี่ไง สไลด์ออกมาเลย แต่ว่ามันตกบ่แฮง มันตกพอดิน ตกพอรำคาญ แม่มันตกแฮงๆ แบบ นี่ สไลด์ก็หมดเลย ฝนตก ฝนตกแฮงเนาะ แต่มันเห็ดมันน่าสิออกนะ เลยว่า น่ารวยนี่แหละ นะ เขาว่าคนเก่งอยู่รอบตู้ จะได้กันตัวสองห่อเนาะ เลยว่า น่ารวยนี่แหละ นะ เขาว่าคนเก่งอยู่รอบตู้ จะได้กันตัวสองห่อเนาะ ให้ล้างแล้ว แล้วเอาไปต้มอีกรอบนึงไง โอ้ย สู้เด้อพี่น้อง ไปไสบ่ได้ มันก็มีช่วงจังหวะที่ต้องออกไปข้างนอกอยู่เนาะ แต่ว่างานมันเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่างานมันเฮ็ดบ่เต็มที่นะ เอาให้คุ้มพี่น้อง นี่ไง สไลด์ก็หมดเลย บรรยากาศแบบนี้ ฝนตกแบบนี้ก็ ถ้างานบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดพอรำคาญก็มีแต่นอนแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ บ่นอนก็ไปหาเห็ดพุ้นแหละครับ คือมันสามันออก เห็ดมันออกกันแหละ แต่ว่าทางของผมอะ มันยังบ่ทันออกเนาะ เฮ็ดกับมันลงทุนมาหลายแล้ว เฮาสิเซาบ่ได้เด้ เฮาต้องสู้ ดีใจกับคนที่ผ่านแล้วครับ แล้วก็ไปกับ ฝนตก ฝนตกแฮงเนาะ แต่มันเห็ดมันน่าสิออกนะ แล้วพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ แล้วพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เลยว่า น่ารวยนี่แหละ นะ เขาว่าคนเก่งอยู่รอบตู้ จะได้กันตัวสองห่อเนาะ มีแต่นอนแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ บ่นอนก็ไปหาเห็ดพุ้นแหละครับ คือมันสามันออก ไปไสบ่ได้นี่ แต่ก็ว่าบรรยากาศสิก็เป็นตานอนแล้วพี่น้องเนาะ แม่น สไลด์ก็หมดเลย บรรยากาศแบบนี้ ฝนตกแบบนี้ก็ ถ้างานบ่ได้เฮ็ด เฮ็ด